นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องราวเรื่องเล่าของชุมชนต่างๆ พร้อมกับภาพบรรยากาศสองฟากฝั่งทาง ในแถบท้องถิ่นดินอีสาน ขอขอบบุญขอบคุณครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ให้การติดตามรับเบิ่งรับชมรายการบ้านๆครับ ที่นำเสนอความเป็นมาของ อำเภอและกะจังหวัดต่างๆ ข้อมูลบางส่วนก็อาจสิยังบ่สมบูรณ์ หรือว่า มีความคลาดเคลื่อนออกไปบ้าง เพราะว่าบางพื้นที่ เพิ่นกะ มีหลักฐานที่บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน บางหม่องบางบ่อนก็เป็นแต่เพียงคำบอกเล่า จากคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนที่เล่าขานสืบทอด ต่อๆกันมาสู่ลูกสู่หลาน คลิปนี้ใบบุญชาแนลขออนุญาตหยิบยกนำเอาเรื่องราวประวัติความเป็นมาของ อำเภอไพรบึง มาเว้ามาเล่า สู่พี่น้องท่านผู้ชมให้ได้รับรู้นำกันครับ อำเภอไพรบึง เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางของตัวจังหวัด เดิมเป็นพื้นที่ของอำเภอขุขันธ์ ต่อมาทางราชการเพิ่นได้แยกออกมาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ ในปีพุทธศักราช 2511 แล้วก็ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะ ขึ้นเป็นอำเภอไพรบึง ในปีพุทธศักราช 2518 ครับ อำเภอไพรบึงอยู่ห่างจากโตจังหวัดศรีสะเกษนี่ 42 กิโลเมตร มีพื้นที่แล้วกะอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงก็คือ ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอวังหินแล้วกะอำเภอพยุ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอศรีรัตนะแล้วกะพื้นที่ของอำเภอขุนหาญ ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับเขตอำเภอขุนหาญแล้วกะอำเภอขุขันธ์ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอขุขันธ์ จากหลักฐานทั้งโบราณคดีและกะทั้งประวัติศาสตร์ในเขตอำเภอไพรบึงแสดงให้เห็นว่า พัฒนาการการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในเขตอำเภอแห่งนี้มีมาตั้งแต่พุ่นละครับเมื่อพันปีที่ผ่านมาแล้ว โดยเฉพาะวัฒนธรรมสมัยอาณาจักรขอมโบราณซึ่งปรากฏพบ พ้ออยู่ในเขตชุมชนโบราณ แล้วกะโบราณสถานโบราณวัตถุ รูปแบบศิลปะขอมนะครับหลายหม่องหลายบอนบ่ว่าสิเป็น ปราสาทเยื่อนะครับแหล่งโบราณคดีทางบ้านปราสาทเยื่อพุ่นละ แล้วกะแหล่งโบราณคดี ทางบ้านหัวสร้าง ตำบลสำโรงพัน ส่วนในยุคปัจจุบันหรือว่าเวลารวมสมัยครับ เดิมอำเภอไพรบึงเป็นท้องที่อยู่ในเขต ความปกครองของอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ขั้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 ประชากรในเขตตำบลไพรบึง ตำบลสำโรงพันตำบลดินแดงแล้วกะตำบลปราสาทเยื่อซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกได้เรียกร้องขอให้มีการแยกและก็ยกฐานะ ขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ นายยอด ออนโอภาส ในอำเภอขุขันธ์ในสมัยนั้น เพิ่นก็จังได้จัดประชุมประชาชนในเขต4ตำบลดังกล่าวนี้ขึ้น ที่ประชุมมีมติให้จัดตั้ง กิ่งอำเภอ อยู่ที่บ้านไพรบึง ในเขตตำบลไพรบึง แล้วก็ให้เอิ้นชื่อ ว่ากิ่งอำเภอไพรบึง จากนั้นก็ได้ขอ อนุมัติจากกระทรวงมหาดไทย และจัดตั้ง ขึ้นเป็นกิ่งอำเภอในปีพุทธศักราช 2511 จากนั้นก็ได้มีการเปิดที่ว่าการกิ่งอำเภอ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2512 โดยมีนายยศท่องสุข มาดำรงตำแหน่งปลัดหัวหน้ากิ่งคนแรก จากนั้นมีการยกฐานะกิ่งไพรบึงนี่ขึ้นเป็นอำเภอโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 18 นายมั่นพรหมบุตรเพิ่นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอคนแรกของอำเภอไพรบึงใน ยุคนั้นสมัยนั้นครับ อำเภอไพรบึงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น6ตำบล มี80หมู่บ้านนำกันครับก็ได้แก่ตำบลไพรบึง มี21หมู่บ้าน ตำบลดินแดงมี9หมู่บ้าน ตำบลปราสาทเย่อมี11หมู่บ้าน ตำบลสำโรงพันมี17หมู่บ้าน ตำบลสุขสวัสดิ์มี12หมู่บ้าน ตำบลโนนปูนมี10หมู่บ้าน เมืองลานเป็ด เพชรพระธาตุ ปราสาทใหญ่ ไทยสีเผา คำขวัญของพี่น้องชาวไพรบึงครับ ได้นำท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับความเป็นไปเป็นมาของชุมชน อำเภอไพรบึง แล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องละครับ ไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานไว้ใน YouTube ครับ พบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ลาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ